เบอร์นาโด
เบอร์นาโดนะครับศูนย์หน้าร่างยักษ์ มหาสารคามเปิดยาวมาไม่ผ่าน ปั่นเข้ามาลูกนี้มงโอ้โหมงเช็ด เกือบครับโอ้โห โฉบมาโมงเสาแรกลูกนี้ ยิงโอ้ยลูกนี้ ต้องรับสองจังหวะครับพานุพันธ์จูเฮงคลึงอยู่หลอกล่อ มาที่วีรวัฒน์โอ้โหวีรวัฒน์หลบมาได้วีรวัฒน์พาเข้ามาลูกนี้เล่นชิงกับเบอร์นาโดวีรวัฒน์จิรภักดิ์ศิริยิงโอ้โหเป็นประตูครับ สุดสวยครับโอ้โหทำชิงกัน สุดยอดครับลูกนี้ โอ้โหเบอร์นาโด ชิงให้วีรวัฒน์จิรภักดิ์ศิริครับโอ้ยิงเรียด ล่อตัวประตูเข้าไปเลยครับ โอ้โห กองกลางนะครับขึ้นมา ดูภาพช้าครับลูกนี้วีรวัฒน์พาบอลฝ่าขึ้นมาแล้วก็เล่นชิงกับเบอร์นาโดครับ ยิงด้วยเท้าซ้ายโอ้โหลอดผ่านขาเข้าไปเลยครับ
ก็เป็นประตูที่สามนะครับของวีรวัฒน์นะครับจิรภักดิ์สิริครับก็สองลูกแรกนั้นเป็นลูกยิงไกลนะครับส่วนลูกนี้เป็นทำชิ่งเข้าไปยิงนะครับก็จัดว่าเป็นประตูที่ต้องการนะแล้วก็ฝึกซ้อมกันมาอย่างหนักเพราะว่ากับการเล่น
เข้ากลางมา โดนตัดบอลได้แล้วครับไปแล้วเบอร์นาโดเบอร์นาโดไปที่ซูซ่า ซูซ่ายิงโอ้โหลูกนี้เลียดแหมตรงตัวครับน้ำ ออกไปด้านซ้ายที่ธวัชเป็น ธนวัฒน์ครับ เข้ามากลาง พิสุทธิ์พันแผงยิงโอ้โหลูกนี้ โอ้ยิงไกลครับ ยังรอเพื่อนอยู่ ซูซ่า ล็อกสวยครับไปที่พานุวันชูเพิดเล็งแล้วพานุเปิดเข้ามาลูกนี้เปิดได้ลูกโมงโอ้โห โมงเน่งๆแล้วแต่ว่า วิชาญเปิดมาไม่ดีครับเบอร์นาโดรอบอล มิลานบูบาโล สับขาหลอก มิลานไม่ผ่านยังได้อยู่ครับมิลานยิงชันแลบลูกนี้โอ้โห เกือบย้อยเสียบเสาแรกเลยครับ เรืองสาครับ นิธิพงษ์เรืองสาเปลี่ยนตัวลงมาใหม่เป็นผู้เล่นสำรองนะครับ ยิงเลยครับลูกนี้โอ้โหปั่นเข้ามาต้องชกออกมาไปแล้วครับเมืองเลยจะโต้กลับเร็ว วิรวัฒน์จิรภักดิ์ศิริกระดกต่อ ณัฐพลทับถนนขึ้นโมงดวลกันอยู่วิรวัฒน์โอ้โหอภิวัฒน์หานใจ คือแต่ ชัชวานหยอดมาหน้าประตูมงต่อลูกนี้โอ้โห พานุพันธ์จูเฮงไม่กล้ารับครับต้องปัดออกไปเพราะว่าบอลมัน ย้อยแล้วก็อาจจะลื่นด้วยนะครับ มันมีน้ำ ฝนชโลมอยู่ด้วยนี่โมงย้อยมา กะโมงตั้งแหละครับแต่ว่ามันย้อยเกือบเข้าประตู เปิดพุ่งไปเสาสองไม่มีใครวิรชัยโบใหญ่รักษามงมาเข้าทางภูสิทธิ์ลูกนี้ยิงโอ้ยลูกนี้โอ้โห บอลพุ่งชนคานฉลับคานออกไปเลยครับ โอ้ชัชวาลทิพย์ลือชายิงลูกนี้เกือบ เป็นประตูตีเสมอ โอ้นี่ดูภาพช้าครับโอ้โหยิงไม่จับเลยครับ บอลพุ่ง มาอย่างน่ากลัวครับโอ้โหเกือบเสียบ ใต้คาน คลึงบอลดึงหนีรัชตาสมพรออกไปด้านข้างสวยผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันโอ้เป็นว่าเมืองเลยยูไนเต็ดครับ กว่าจะคว้าสามแต้มนัดนี้ได้นี่เรียกว่าเหนื่อยมากนะครับหืดจับเหนื่อยจริงๆโอ้โค้ชโอมครับโล่งอก ธีระธาดาจำรัดครับ <laughs> กางเกงแดงยังขลังอยู่ครับนัดนี้ ก็เก็บสามแต้มนำเป็นจ่าฝูงต่อเนื่องครับ
นักรบเซไล ไม่ว่าใครหน้าไหนพวกเฮานั้นไม่เคยยานภัยเซไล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  ไอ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  นักรบเซไล ออกศึกกำชัยสั่งชื่อให้ระบือไปไกล